เมื่อคืนนี่ไปหา <laughs> มอบดอกกุหลาบให้พี่สาวอ่อนสองดอกพุ่นละเพิ่นขอบคุณหลายๆ เป็นคนแรกเนาะเออมื้อนี้จะขึ้นสายแน่เพราะว่าพี่สาวอ่อนไปข้างนอกเพิ่งมาเบิ่งตากแดดมาหน้าเขียวเบิดเนี่ยเห็นบ่ฮ้อนเนี่ยเหี่ยแตกเหี่ยแตนเนี่ยเอ่อ late late มื้อนี้ late อืม late มากเลยมื้อนี้ late เป็นชั่วโมง <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะอืมฮักกันแพงกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเฮาเออฮักกันแพงกันคือเก่ามาทำหน้าที่เนาะจ้าขอจับมือนะคะประสานแม่นบ่เนี่ยเออจับมือกันไปเนาะเนาะจับมือกันไปแล้วเราจะไปเติบโตด้วยกันเด้อค่ะเด้อเฮาสิเติบโตไปนำกัน อืมได้เวลาก็มาทักทายคือเก่านั่นล่ะ <laughs> เอ้าเสียงประทัดแปะๆอยู่เออไปทำธุระมาก็เลยอยากสายแหน่เออมาสายแหน่เออขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่เข้าเข้ามาให้กำลังใจเนาะเข้ามาให้กำลังใจกัน <laughs> ฮ้อนด้วยนี่เบิ่งดูหน้าแดงเบิดไปตากแดดมา ไปตากแดดเพิ่งมา อืม ตากแดดเพิ่งมา ทักทายกันเด้อพี่น้องเฮาเออ ไปมาหาสู่กันคือเก่าล่ะ เป้าปทุมดาพี่จีดสวัสดีชาวโลกว่าซั่นเพิ่นว่า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อคุณเปา คุณเปาปทุมเนาะขอบคุณมากมายนะคะ เออมาทักทายกันคือเก่าคือหลังนั่นล่ะมื้อนี้ขึ้นสายเด้อเพิ่งขึ้น <laughs> เพราะว่าไปข้างนอกมาเนาะก็บอกไว้อยู่มื้อเช้านี้เนาะมื้อเช้านี้ขึ้นไปรอบนึงแล้วก็บอกพี่บอกน้องไว้อยู่ว่ามื้อนี้จะเวลานี้จะขึ้นสายเด้อว่าดอก เพราะว่าปกติสาวอ่อนบ้านนาก็จะขึ้น อ่าสิบเอ็ดโมงตรงเนาะมื้อนี้ก็ <laughs> ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงเนาะเลตมาหนึ่งชั่วโมง อืมก็มาเว้ามาจากันคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเฮา <laughs> พูดจาเหมือนเดิม เอาเสียงหัวเราะมา มาเพิ่มเติมให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดเครียด ผู้ใดคิดมากเข้ามาทางนี้เด้อเข้ามาทางอ่ะบ้านสาวอ่อนพี่เด้อเข้ามาหาสาวอ่อนพี่ถ้าผู้ใดเครียดแต่ว่าคิดหนักอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม <laughs> อย่าไปคิดหลายพี่น้องอย่าไปคิดหลายเฮาอืมอย่าไปคิดหลาย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อะไรจะเป็นจั่งใดก็ไปตาม <laughs> ไปตามนั่นล่ะบ่ต้องไปคิดหยังหลายเออเอามื้อนี้ข้อยคือได้น้อยแท้ชั่วโมงคือบ่ขึ้นอิหยังประมาณ ไม่ต้องไปคิด อันใดมันจะเกิดมันก็เกิดพี่น้องเฮาอันใดมันจะเป็นก็ต้องเป็นเนาะแล้วแต่เพิ่นสิเมตตาเฮา แล้วแต่เพิ่นสิเมตตา คุณแอร์ก็สู้ ๆ ว่าซั้น สู้ไปนำกัน เราจะเติบไป เติบโตไปด้วยกัน เอ้า คือเป็นจั่งซี้น้อบัดนี้ เน็ตข้อย เน็ตข้อยคือเป็นจั่งซี้น้อ <laughs> ขอบคุณน้ำใจอันงดงามเด้อ ไม่ว่าจะเป็นคุณเปา หรือคุณแอร์เนาะ คุณ เอ คุณแอร์ คนเมียง เลี้ยงแมว คุณเปา ปทุมดา พี่ พี่จิตรเนาะ เพิ่นก็มาให้กำลังใจ เออ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเนาะ <laughs> เอ้า บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง บ่ว่ากัน ยาวกันไป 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 เอา โอ้ ข้อยลืม ข้อยลืมเติมเน็ตข้อย <laughs> ข้อยลืมเติมเน็ตข้อย พอ พอหมุนติ้ว ๆ แหม โอ้ โธ่ ๆ ๆ อืม จ้า คุณแอร์จ้า ขอบคุณหลาย ๆ บ่เป็นหยังดอก ข้อยเติมเน็ตจักบาทก่อนเด้อ ข้อยเติมเน็ตข้อยจักบาทก่อน เดี๋ยว ๆ ๆ อืม ยังสิได้เว้ากันโดนอยู่ เติมเน็ตแป๊บหนึ่ง อืม